สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ XForce นะครับกับเกม Overwatch นะครับ ก็วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเด็กนะครับ แต่ว่าเขาไม่มีงานกันเนาะเพราะว่า โควิดนะครับโควิดแม่งทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของปีนะครับ โอเคก็เสียงไมค์อาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า ไมค์เสีย <laughs> ไมค์ตัวเก่ามันเสียเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวต้องลองไปไล่ระบบใหม่นะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้เสียที่ไมค์หรอกอาจจะเสียที่สายก็ได้ นะเพราะว่าไอ้ไมค์ตัวนี้ก็โดนแกะมาไม่รู้กี่รอบละ โอเคนะ มา คือถ้ามันไม่พังก็ให้รู้ไปนะ วันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะครับ วันนี้เราจะมาเปิด loot box กันนะครับ โอเค มา loot box นี่ โอ้โหเฮ้ย Legendary ด้วยว่ะโอ้ยังไงก็ได้สีทองนี่ว่ะโอ้ข้างบนนี้เหมือนเซนิสึเลยนะ รู้จักไหมเซนิสึผู้ใช้ปานอัศนียังไงล่ะ ไหนดูซิแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเปิดอ่ะเราจะต้องดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง โอ้โหไอ้นี่ก็ทอง ไอ้นี่ตั้งแต่วันคริสต์มาสยังไม่ได้เปิดเลยเอาอันนี้มีฮาโลวีนด้วย ไอ้นี่เป็นป่องอะไรล่ะอันนี้เป็นกล่องปกติได้สักทีนะ โอเคเราต้องมาเปิดกล่องปกติกันก่อนนะ เป็นธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมนะ ไปเริ่มได้ แม่ คือไม่คิดจะให้อะไรที่มันสีทองบ้างเลยเหรอสีทองอ่ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลย อ๋อให้เมอร์ซี่เอ้ยอยากได้ที่มันแบบ skin เจ๋งๆอ่ะ skin แบบแสบๆอ่ะได้ไหม โอ้โหมึงว่า pattern เดียวกันเลย โอ้สเปรย์นี่ โอ้ถ้าหากว่าเป็นในชีวิตจริงนี่ เต็มบ้านแล้วเนี่ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดต่อเรื่อยๆ โอ้สีม่วง บนอยากได้ทองก็ได้ทองจริงๆเลยเท่าไหร่เนี่ย150โอเคอันนี้ ฟาร่าของเราดู โอเคใส่แม่งไปเลย ไปเปิดกันต่อไม่พูดพร่ำทำเพลง สีทอง เฮ้ย นี่ไง skin เอ็กโคสีชมพู ก็ถือว่า สวยงามนะถือว่าสวยงามอยู่พอสมควร ไป ต่อเรื่อยๆ โอ้สีม่วง เฮ้แอช โอ้โหแม่งเหมือนดูหนังเลยวะ <laughs> Jesus เปิดออกมาโอ้นี่ไงสีทอง <laughs> สีทองก็ได้ทองไง อันนี้มี 7,100 currency ละ โอ้ตั้งเยอะตั้งแยะนะไม่รู้จะไปทำอะไร skin แม่งเปิดดีกว่าไม่อยากจะซื้อนะ นี่ ได้ทองอีกแล้วได้ทอง นี่จังแรดของเราเป็นสีเขียว อันนี้เรามี skin ที่มันดีกว่านี้แล้วเราจะไม่ใส่นะ ลุย ดวงหมดแล้วมั้งเนี่ย มาสักหน่อย เฮ้ย skin เหมยว่า เฮ้ยสีเหลืองไง นี่ไงสีทอง นี่ แหมแต่ว่าเรามี skin ที่มันดีกว่านี้ละเราจะไม่เอา เก็บไว้เป็น collection ดวงกุดอีกแล้ว ไปเปิดต่อ โอ้ เฮ้ย skin เฮ้ย skin ซิกมาว่ะเฮ้ยอันนี้มีความแบบ พังอ่ะ มันมีความแบบ เรียกว่าแบบแสบๆนิดนึงต้อง skin แบบนี้สิว่าแสบๆอ่ะ มา ลุย โอ้สีทองเฮ้เค เฮ้เค มอยราของเรา โอ้มอยรา ทำไมมอยรานี่ดูหล่อขึ้นมาทันทีเลยนะ เนี่ยโอ้โหข้างหลังนี่ก็ เค นี่สิว่า มันต้องเป็นอะไรอย่างนี้อันนี้ก็ Victory Post นี่เยี่ยมไปเลย อันนี้ก็ได้ตังค์อีก50 บาท มาครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆ โอ้ โอริซ่าของเรา อันนี้แบบเหมือนจะพังแต่ไม่พังอ่ะจะกลายเป็นพังซะแทนอ่ะ สีทองไอ้โอ้ครบเลย เช็คเคเฮ้ย โอ้ skin แบบ skin ทหารพวกรัสเซียอะไรประมาณนี้นะ โอเค โอ้ใส่เลยครับในจุดนี้ อันนี้ก็ ไม่รู้ไม่ชี้ ควักปืนดีกว่านะ ไปต่อ เฮ้ยสีทอง แล้วมึงจะมีสีทองมาทำพื้ออะไรวะเมื่อกี้ อันนี้ก็ยืนตรงเคารพธงชาติ นะ อันนี้ก็เป็น skin ไทเทเนียมซะด้วยเฮ้ยไทเทเนียมไทเทเนียมเขาว่ามันเป็นโลหะที่แบบแข็งแกร่งนะเพราะฉะนั้นเราจะใส่ไปเลย ไปต่อครับ โอ้ Widowmaker ฟิตเหลือเกินนะ ดูบั้นท้ายของเธอสิ มันน่าตบสักเปี้ยหนึ่งนะ ไปลุยต่อเลยจ้า ต้องสีทองแล้ว ดวงหมด ดวงหมดอีกแล้ว โอ้โหดูฟิต เมื่อเพื่อนถามว่าคุณใหญ่เท่าไหนผมจึงตอบว่าใหญ่เท่านี่ใหญ่เท่าแขนเนี่ย โอ้อันนี้ก็มีความแบบพังเหมือนกันนะสีชมพูสีชมพูแล้วก็ มีสีดำแซมๆนิดนึง โอ้โหมีไฟสีแดงลอดออกมาตามข้อต่ออีกโอ้โหอะไรมันจะเท่ขนาดนี้วะ ไปเลยลุย โอเครู้สึกว่าดวงเราน่าจะหมดจริงๆละเหลืออีก2กล่องนะที่ว่าเป็นกล่องปกตินะ เออ สีทองก็ได้ทองจริงๆ <laughs> สีทองก็ได้ทอง โอ้ อันนี้คือ Victory Pose ไอตัวบัตชันนี่เป็นตัวที่โคตรโกงอีกตัวหนึ่งนะแบบว่าตั้งป้อมอยู่บนเพโลดอย่างเงี้ยเนี่ยกูไม่ให้เข้าใกล้นะใครเข้ามากูยิงหมด ต่อไปเป็นของฮาโลวีนนะครับมีอยู่5กล่องไปลุย โอ้ไลฮาร์ด skin โคบอล เหมือนหุ่นเยเกอร์ไงไม่รู้อ่ะ <laughs> ดูไปดูมาไม่เหมือนหุ่นเยเกอร์นะ ไปเปิดต่อ อันนี้คือ Victory Pose โอเค ไม่มี Defeat Pose บ้างเหรอมันน่าจะมีเนาะ Defeat Pose อ่ะ เนี่ย <laughs> เอ้ยแล้วอะไรมันติดหลังวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ โอ้ <laughs> โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็น เป็นตาที่3ตาที่3แน่ๆเลย เนี่ยโอ้อย่างนี้สิวะ เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้ skin เฮ้ยไอ้ skin นี่ก็อยากได้มานานแล้ว โอ้โห จังไรของเรา นะเป็นนักวิทยาศาสตร์สติเฟื่อง แล้วก็อะไรเนี่ย อันนี้มีความเป็นแบบ ธรรมะนะ มีความเป็นแบบธรรมะ แต่แฝงไปด้วยความพังอีกเหมือนกัน <laughs> โอ้อะไรมันจะพังขนาดนี้ อันนี้แม่งใส่กางเกงยีนซะด้วยเนี่ย พาใส่กางเกงยีนได้เหรอได้สิเพราะว่านี่คือ Overwatch ยังไงล่ะ ไปกล่องสุดท้าย ขอแบบ จี๊ดๆอะจัดๆได้ไหม สงสัยดวงเราจะจัดไปเรียบร้อยละ <laughs> โอเคนี้ต่อไปของ คริสต์มาสนะดูซิว่าซานต้าจะให้อะไรกับเรา เยี่ยม ปงปืนแม่งไม่ยิงละนะแม่งชงชาดีกว่า <laughs> ว้าว ไปเปิดต่อ โถซานต้ามึงให้แต่กระป๋องสีมาเพียบเลยเนี่ยไม่เอาโว้ย เออนี่แหละ เฮ้ย โอ้ โอ้ฟาร่า skin แบบน้ำแข็งว่ะ เฮ้ย Frostbite ชิเค เฮ้ยมันมีความเป็นไอด้วยนะเนี่ยมันมีไอแบบ โอ้เป็นไอน้ำแข็งอ่ะเป็นไอความเย็นน่ะ เฮ้ยชิเค อะไรมันจะเท่ขนาดนี้เมื่อกี้ skin อะไรนะไทเทเนียมใช่ไหมโหสู้ Frostbite ไม่ได้ใส่แม่งเลย <laughs> สีทอง เออได้ทองจริงด้วยเว้ย ไปลุยต่อเลย นี่อันนี้ตอนแรกเว็บแรกนี่มองเป็นไอ้อันนั้นอะตาเพชรนะ รู้จักไหมของเล่นตาเพชรอะรถบังคับตาเพชรอะ มองเว็บแรกนี่ใช่เลยนะ ไป ดูซิซันต้าขอแบบเน้นๆนะเออเน้นๆอย่างเงี้ย โอ้ โอ้เฮ้ยเพนกวิน เฮ้ เฮ้ยมีปลาด้วย เฮ้ยไอ้นี่ก็เฮ้ยมีนกน้อยคอยรัก โอ้อันนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะ ไปลุย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยวัชชั่นนายนี่โดนห่อของขวัญแล้วเหรอ เฮ้ยเคกูใส่แม่ง <laughs> วัชชันนี้ส่วนตัวไม่ค่อยมี skin นะถึงมันจะมีแต่เป็นมันแบบสีดำบ้างสีขาวสีชมพูสีเขียวอ่อนๆอะไรประมาณนี้คือแบบ ไม่มีลวดลายไงแต่อันนี้มันมีลวดลายไง ไปลุย ก็ถือว่าโอเค เหมือนจะโอเคแต่ไม่โอเคอ่ะ โอ้ โอ้ เฮ้ย Reaper skin สีขาวว่ะ ไม่ใช่สีดำแต่เป็นสีขาวอย่างนั้นหรือน่าสนใจดีนี่ แต่ว่าเรามี skin ที่มันดีกว่านี้แล้ว เราจะไม่เอาแล้วนะ อันนี้คืออะไร Select Unlock to Preview หมายความว่าไงวะ โอเค ไป เปิดต่อไม่รอแล้วนะ โอเค เหมือนดวงจะกุดไปได้เรียบร้อยละ ต่อไปมีอะไรนะ นี่สีดำ แล้วก็สีทองอันนี้ นี่ Legendary ดูมีความเป็นสีทองออกมาไง คือแบบพุ่งมาจะสักสีทองสัก3อันเลยอย่างเงี้ย โอ้ โอ้ เมอร์ซี่ โอ้ เฮ้ยเจ๊ อะไรมันจะสุดยอดขนาดนี้วะกูใส่ไปเลย มาต่อไปกล่องสุดท้ายละสำหรับวันนี้นะ สีทองต้องสัก3อันไง โอ้สัก3อันนี่ก็สุดยอด อันนี้ก็ skin <laughs> skin เป็นแบบ อะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้ เหมือนมาผสมกัน มีความผสมผสาน นะ แล้วก็ส่วนของ skin ตัวนี้ Zenyatta ของเรา โอ้โหวันนี้มีความเป็นอินเดียแดงไง เป็นแบบชนเผ่าเมื่ออายุ 3,000 ปีที่แล้วอะไรประมาณเนี้ย โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ โอเค กล่องหมดแล้วจ้า อ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่สุขสันต์วันเด็กนะ มาทุกเทศกาลเลยมา อ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เย้